แค่ออกมาถอนเกือบไปนอนร้านเหล้า ออกมาจิบเบาเกือบได้เข้าโรงพยาบาลย้อนผู้สาวเสื้อขาว
คำเตือน เนื้อหาต่อไปนี้ทำเพื่อความบันเทิง เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำจากลุงข้างบ้าน
ครับสวัสดีนะครับผมเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเฮียแซม285นะครับผมเนาะวันนี้นะครับเราจะมาดักไอ้กระปอมนะครับผมเนาะค่าย PG นะครับผมเนาะ โอเคนะครับผม 1,000 บาทนะครับผมเนาะเดี๋ยวเราค่อยเล่นไปนะครับผมเนาะโอเคนะครับก็เริ่มจาก bet 4 บาทเลยนะครับผมเนาะเดี๋ยว bet เยอะเดี๋ยวหมดนะรอบนี้ <laughs> ไปนะครับผมก็ ใครยังไม่กดไลค์นะครับกด subscribe นะครับก็กด sub ให้กันด้วยนะครับผมเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมมาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับผมบอกเลยว่าอยู่กับผมว้ายอะไรวะเนี่ยหวานเจี๊ยบเลยมา เต็มจอไปเลยนะครับผม กล่องดำนะครับกล่องดำ <laughs> โอเคมา ไปเรื่อยๆนะครับผม เรื่อยๆนะครับ scatter ลงมาจังหวะนี้โอ้ย ขอนะช่องนี้ขอละช่องนี้เรียบร้อยนะครับผมขายฝันตามสไตล์ PG นะครับผมปรับเป็นสักหน่อย20 บาทไปเลยนะครับผม เรายังมีทุนทรัพย์นะครับผม <laughs> เดี๋ยวเล่นนานไม่ได้นะครับผมเนาะเดี๋ยวเมียรู้ <laughs> มา บอกเลยรอบนี้ว้า78 บาทหวานๆนะครับผมเนาะ ก็ นะครับไม่มีอะไรนะครับ <laughs> มันบ้านะครับ <laughs> 20 บาทนะครับผมไปนะครับ บักกะปอมนะครับผมเนาะเกมนี้เป็นเกมบักกะปอมเนาะชื่อว่าอะไรวะ Jungle Delight นะครับผมเนาะ Jungle Delight นะครับผมเนาะ นะครับเรียกว่าบักกะปอมนะง่ายดีนะครับผมเห็นช่องอื่นเขาเรียกกันว่าบักกะปอมนะครับ ก็เรียกบ้างนะครับ <laughs> ไปอัพว้าองุ่นนะครับผมก็ยังดีนะครับผม ก็ยังดี นะครับไป เลยนะครับผมไปเรื่อยๆเรื่อยๆมาเรียงๆนะครับเอาหัวฟาดเตียงเอาขาฟาดอะไรดีนะครับผม <laughs> เนาะเนาะเนาะนะครับผมเฮ้ยวันนี้อารมณ์ดีนะครับผมบอกเลยวันนี้ผมอารมณ์ดีนะครับผม เอาเรียบร้อยนะครับผม เด้งเฉยนะครับ <laughs> เด้งเสยนะครับผมเด้งเสยเลยนะครับผมเนาะ เอาใหม่นะครับไปนะครับ ก็ อะไรวะจะพูดอะไรเนาะ ใครที่อยากเล่นเกมนะครับผมเนาะบักกะปอมหรือว่าสนใจเล่นเกมนะครับผมเนาะก็สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยเนาะครับผมเนาะ โอเค นะครับผมก็ นะครับก็วันนี้นะครับผมมาเล่นเว็บป๊อก8 บิตนะครับผมเนาะไม่รู้ว่าเรียกถูกหรือเปล่าเนาะ <laughs> เป้เป้เป้นะครับผมเรื่อยๆยาวๆนะครับผม <laughs> มาเลยบอกเลย เขาเรียกว่าอะไรนะไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนะ บ้านของเขาเรียกว่าอะไรนะมา scatter ให้เลยอีกแก รอบนี้ นั่นไงบอกแล้วนะครับผม <laughs> มันหลอกฝันนะ PG แม่งหลอกฝันโอ้โห รัวๆบอกเลยรางวัลก้อนตูนะรอบนี้นะครับผมรางวัลก้อนตู403 บาทนะครับผม บอกเลยเน้นๆเน้นๆไปนะครับผม <laughs> โอ้อะไรตกวะ <laughs> โอ้นะครับผมกิ๊กทักมาเนี่ยเลย <laughs> เนาะครับเนาะ โอเคครับ7 บาทนะครับเนาะ โอ้เหนื่อยมากเลยตอนนี้ <laughs> โอ้ยนะครับ โอเคมา28 บาทนะครับผมเนาะ ก็ มารอบนี้ต้องมา รอบนี้ต้องมานั่นไงเรียบร้อย <laughs> เฮ้ยนะครับผมหลอกฝันนะหลอกได้หลอกไปแล้วกันเนาะ <laughs> หลอกฟันยังหลอกมาแล้วนะครับผม <laughs> เนาะ แป๊บหนึ่งนะครับ กินน้ำแป๊บนะครับผมก็ เหนื่อยมากเลยนะครับผม นะครับก็ใครที่ยังไม่ได้กดไลค์นะครับก็สามารถก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะครับผมเนาะ โอเค30 บาทนะครับผม เหนื่อย ร้อนนะครับผม โอ้ยว้ายมาแล้วเรียบร้อย scatter มานะครับผมแจ่มเมลบอกเลยรอบนี้ มาเร็วนะครับผมในที่สุดเราก็ได้จับบักกระปอมสักทีนะครับผม นะครับไป นะครับ สุ่มไปนะครับผมมา ไปครับ โอ้เต็มจอครับ บอกเลยรอบนี้ องุ่นไปองุ่นไปนะครับผมมาเรื่อยๆแล้วกัน บอกเลยเกือบเต็มจอแล้วตอนนี้ รางวัลก็ตูวาซ่านนะครับผม <laughs> รางวัลก็ตูนะครับผมว้า mega win นะครับผม mega นะครับผม1,176 บาทนะครับผมโอ้ เกมดีนะครับผมวันนี้โคตรแจกเลยนะครับผมเนาะก็ใครยังไม่ได้เล่นก็ไปเล่นดูได้นะครับผมเนาะ โอเคเราเหลืออีก3รอบนะ มาเกือบเต็มจอแล้วรอบนี้ว้ายบอกเลย แอปเปิลด้วยนะครับแอปเปิลด้วยนะครับผม459 บาทนะครับเนาะเต็มจอไปเลยเนาะครับเนาะ นึกว่าแพง <laughs> ไปนะครับต่อ โอเคเต็มจอไปเลยนะครับผมบอกเลยรอบนี้ สับปะรดสับปะรดสับปะรดนะครับผมโอ้ยรางวัล mega win นะครับผมบอกเลยนะครับ ไปเรื่อยๆนะ1,600 บาทนะครับผมรางวัลก็ตูระดับซูเปอร์นะครับผมเนาะ <laughs> เจมเจมเจมรอบนี้เจมนะครับผม ไป รอบนี้ได้อะไรได้อะไรโอ้องุ่นมาโอ้ขายอีก2ช่องเต็มจอบอกเลย โอ้ผมอยากเห็นเต็มจออ่ะพี่น้อง เต็มจอมันเป็นอย่างไรโอ้โห1,600นะครับ691 บาทเนาะครับเนาะ กำไรเน้นๆนะครับกำไรเน้นๆนะครับผมเนาะ ไปนะครับ ก็ ครับกำไรเน้นๆนะครับเต็มจอไปเลยนะครับผม <laughs> จะพูดอะไรก็ลืมแล้วนะครับตอนนี้ 691 บาทจุด60 สตางค์เนาะครับเนาะ เรือนรางวัลรวมนะครับ 4,700 บาทนะครับผม อุ้ยหวานเจี๊ยบเลยนะครับผมโคตรชอบเลยแบบนี้นะครับ ปะเป็ดหลอกนะครับผมเขาเรียกว่าปะเป็ดหลอกนะครับใครไม่เข้าใจนะครับผม <laughs> โอเคนะครับ3 บาทเนาะครับผมก็กำไรแล้วนะ กำไรประมาณ 4,500 เอ้า 4,500 ครับผมเนาะ บางคนนี่ เงินเดือนครึ่งเดือนเลยนะ ผมว่าใครว่าไม่เยอะ 4,500 นี่สำหรับผมผมว่าเยอะแล้วนะ ผมว่าเยอะแล้วนะครับเหนื่อยนะครับขอพักคอแป๊บหนึ่งนะครับ อยากกินน้ำมากๆเลยนะครับตอนนี้ แล้วมีนะครับเหล้าขาวสักขวดเนาะวางข้างๆ <laughs> กุ๊กไปนะครับผมเล่นไปนะโอ้ยบันเทิงนะครับผมบอกเลย โคตรหมาบันเทิง5 ใบเหมือนกันนะครับรอบนี้ บอกเลยแจ่มแมวนะครับ 4,500 นะครับกำไรที่เราได้วันนี้นอนๆเน้นๆนะครับ <laughs> อะไรจะขนาดนั้นนะครับ บักกระปอมนี่หน้าตาน่ารักจริงๆ <laughs> มันเหมือนอะไรนะไอตัวอะไรนะชื่อว่าอะไรนะที่มันอยู่ในมาดากัสการ์ใช่ไหมเนาะ ว้า scatter มาน้องมาแน่นอนอ่ะบอกเลยรอบนี้ เลยจบรอบท้ายมา โอ้เลยหมดนะครับเลยหมด <laughs> 3 แถวเลยหมดนะครับผม <laughs> มาครับกล่องมา เขาเรียกว่าอะไรนะแอปเปิลใช่ไหมอันนี้ แอปเปิลหรือลิ้นจี่ อ๋อรอบ มาก็ไม่มานะครับ <laughs> นะครับ เป็นไรไม่เป็นไรนะครับอารมณ์ดีแล้วกำไรนอนๆโอ้โห28 บาทนะครับผม เน้นๆครับเน้นๆนะวันนี้ สำหรับใครที่ถามว่าเอ้ยทำไมผมถึงได้แตกบ่อยนะครับผมเนาะ เดี๋ยวผมจะบอกนะครับผมเนาะ ผมเปลี่ยนเว็บนะครับเล่นนะครับผมเนาะเดี๋ยวก็เล่นเว็บนี้บ้างนะครับผมเปลี่ยนไปเล่นเว็บนี้บ้างนะครับโอ้เล่นหลายเว็บนะครับผม มีหลายเว็บนะครับ <laughs> เปลี่ยนไปเปลี่ยนมาอ้ายมาแล้วว้ายท่านผู้ชมพี่น้องเอ้ยนะครับผม มาครับมา8 รอบนะครับสไปเดอร์ฮีนะครับสไปเดอร์ฮีนะ <laughs> มาครับรัวๆไปเลยรัวๆไปเลยรอบนี้ได้เลยโอ้2 ช่องนะครับ2 ช่องนะครับผม ช่องนะไม่ใช่ซ่อง <laughs> ไปนะครับ3 ช่องนะครับ ยังไม่ลงเลยนะครับ โอ้4 ช่องนะครับรอบนี้มันกักเราแล้วนะรอบนี้ อะไรรอบนี้ไปนะครับ5ช่องไปนะครับผม57 บาทนะครับผมเนาะ มาขอสวยๆเกือบเต็มจอเลยโอ้โห200 บาท มา ว้าเกือบเต็มจอรอบนี้รางวัลก้อนโตบอกเลยนะครับผม453 บาทเนาะครับเนาะพุ่งทะลุ6,000ไปเลยปะนะ ทะลุ6,000ไปเลยนะ ถ้าทะลุได้ก็ดีนะครับผม <laughs> ไปว้ายเต็มจอไปเลยนะครับผมทะลุแน่นอนบอกเลยรอบนี้ เป็นพันนะครับผม 1,400นะครับผม1,400สวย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 นะครับผม ทะลุ 7,000 ไปเลยแล้วกันไหนๆก็มา 6,000 กว่าแล้วโอ้ 7,000 แล้วเนาะ 7,200 แล้วโอ้บวกเลขผิดเนาะ <laughs> รอบสุดท้ายว้าเต็มจอไปเลยนะครับพี่น้องนะครับผม รางวัลก้อนโตนะครับผม900 บาทเนาะครับเนาะโอ้ย 8,000 เลยรอบนี้นะ ไปแล้วครับสาวสาวสาวเผิดหนีนะครับผมเนาะ ก็ไว้เจอกันใหม่เนาะคลิปหน้านะครับผมเนาะ 3,045 บาทนะครับไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวมันจะดึงคืนไปแยกย้ายแยกย้ายนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ
ปีลีแก้มพะนางปีลีแม่นเจ้ามีหรือยังคู่ซ้อนมอมพะนางผู้ขวัญอ่อนยามนอนไผตกก้นเตาคันแม่นบุญ